โคดก่อน
ครึ่งน้
ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรอีกคะ เลื้อยคลานนี่ไงมาแล้ว reptile ใช่ไหมคะในกลุ่มจิ้งจก
สัตว์อี
อะไรอีก
ตะกรวดปีก ถ้าพิมพ์พูด
สัตว์ปีกนะคะสัตว์ปีกอะไรอีกคะ
เลี้ยงลูกด้วยนม
bird อย่างเช่นง่ายๆเลยในกลุ่มจิ้งจกนะครูก็ลืมที่ชาร์จเห็นไหม
ทับทิม พูดภาษาตะกรวดให้ฟังหน่อย ไอ้ฟังออกใช่เหรอ ไอ้ปานเป็นพันลายดอก คืออะไร มึงไปรู้สึกอะไรปามันชอบด่า เนี่ยไอ้แตงสมุดไอ้แตง
ในที่ไปบอกว่าชื่อออย
หอยทมิน
แต่หน้ามันไม่จริงเลยนะ
ไอ้ติ่มซำด้วยปาน ไอ้ปาน
ไม่เอา
รู้จักไหม
มันอย่าเอาชื่อมันเป็นของชี
ไอ้ปานมันชอบ กูไม่ได้ชอบไอ้เหี้ย เย้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าติ่มซำคือใครอะปาน
มาต่อค่ะ
น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ
มา
ครูปานหนูเห็น TikTok ครูด้วย
ฮะ TikTok
ที่ครูลงคลิปโคซูม
TikTok ไหนใครไปติดตามครู
หนู บวกคะแนนไหมครูไปติดตามอ่ะ
ไม่บวก
ติดตามอะไร
ครูหนูเห็นครูลงคลิปว่าแบบ
อ๋อ ครูเป็นติ่งอะ
ไม่
เป็นไส้ติ่ง
คลิปนั้นเลยที่ครูบอกว่าแบบเราจะแบบตกหลุมรักใครเราผ่านอะไร
อ๋อผ่านซูมมานะ เขามีเจ้าของแล้ว จริง จริงจริงไปสืบมาแล้วเขามีเจ้าของแล้วก็เลยต้องแบบ broken heart ไปอกหักไปก็หาเหยื่อใหม่ <laughs> เขามีเจ้าของแล้วเขามีเจ้าของแล้ว
มาอยู่ยังไง
ไปเถอะเราไปต่อเราต้อง move on นะคะเป็นอะไร
เป็นวงกลม
เป็นวงเวียน <laughs> อย่างเช่นในจิ้งจกเราเห็นชัดมากเลยก็คือเป็นของเสียประเภทยูริก ในอุจจาระของมันจะมีอยู่สองสีข้อสอบโอเน็ตชอบมากเลยทุกปีเลยเนาะยูริกก็คือส่วนที่มันเป็นสีขาวๆส่วนที่มันเป็นสีดำก็คือ
ค่ะ กาก
กากอาหารหรืออุจจาระของมันนั่นเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่ของเสียของมันก็จะขับออกมาเป็นก้อนนะคะ ทีนี้ถ้าในกลุ่มของปลาก็จะเริ่มมีอวัยวะที่เรียกว่าไตนี่ถ้าเราได้ทำแลบปลาถ้าเราผ่ามาตรงนี้จะเป็นบริเวณเนาะที่พาดผ่านก็คือเป็นกลุ่มของเส้นเลือดและอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับไตทั้งหมดเลยในปลา มันถ้าเป็นในพวกปลานิลหรือว่าปลาทับทิมอ่ะมันจะเป็นเหมือนแอ่งตรงเนี้ยที่มันเป็นเหมือนแอ่งกระทะลงไปตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของกระเพาะลม หรือ swim bladder เมื่อกี้ที่ครูพูดไปเนาะก็คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอหรอกเพราะว่าเราผ่าเนาะเราทำครัวหรือว่าเราช่วยแม่ทำกับข้าวตรงนี้มันจะโดน โดนมีดแล้วมันก็แตก ซึ่งในปลาจะมีความเกี่ยวข้องกับการรักษาดุลภาพ หรือกระบวนการที่เรียกว่า osmo regulator คำนี้จำไว้นะ หรือ osmo regulation ก็ได้คำนี้ก็ได้ เขาบอกว่าอะไร เป็นกระบวนการของปลาทะเลและปลาน้ำจืด ที่มีการปรับสมดุลเกลือแร่ภายในร่างกาย ลักษณะก็คือจะตรงกันข้ามกัน เนื่องจากอะไร ปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็มเป็นยังไงคะ อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน salt water ไหน กับ fresh water ปลาน้ำสดชื่น ไม่ใช่ ปลาน้ำอะไร ปลาน้ำจืด กับปลาน้ำเค็ม หรือปลาทะเลนั่นเองจะมีสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน เขาบอกว่าร่างกายของเขาอ่ะ มันจะมีวิธีการออสโมซิสเพื่อกำจัดน้ำส่วนเกินออกไป และกักเก็บเกลือแร่ไว้ที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ อันนี้ในปลาอะไร
ปลาน้ำ
ปลาน้ำมูล อย่างเช่นเกลือแร่ในน้ำทะเลนี่เห็นไหมส่วนใหญ่ปลาทะเลก็จะมีกระบวนการนี้แต่ถ้าไปในปลาน้ำจืดลองคิดสภาพเกลือแร่ในปลาน้ำจืด
มีน้อย
มีน้อยเก่งมากเขาบอกว่าดังนั้นจะกักเก็บไว้สูงค่อนข้างสูง แล้วก็มันจะมีอวัยวะเช่นพวกเกล็ดใช่ไหมคะ เกล็ดหรือเมือกพวกนี้ช่วยในการผ่านของน้ำได้ดีทีนี้ดูหน้านี้ดูหน้านี้หน้านี้ก็จะบอกปัญหาใช่ไหม ปัญหาที่ปลาด้านซ้ายปลาอะไร fresh water
น้ำจืด
ปลาน้ำสดชื่นนะคะ
ปลาน้ำเค็ม
ปลาน้ำเค็มกูขอโทษกูมองเป็น fresh นี่ fresh อยู่นี่ ซ้ายคือปลาทะเลขวาคือปลาน้ำจืด เขาบอกว่าปลาทะเล ปัญหาที่พบทะเลเป็นจังไดทะเล
เค็ม
เค็มได้รับเกลือเข้าสู่ร่างกาย
มาก
มากเกินไป ดังนั้น
สูญเสียน้ำออก
ทำไมเขาบอกว่าสูตรอ่านมาแล้วบรรทัดนี้ทำไม เพราะว่าพอน้ำเข้าไปในร่างกายของมัน มันก็จะเข้าไปปะปนในระบบเนื้อเยื่อเส้นเลือดและระบบหมุนเวียนต่างๆทำให้ความเข้มข้นของสารที่มันลำเลียงภายในตัวมัน สูงหรือต่ำ สูง ดังนั้นจะต้องกำจัดโดยการใช้อะไร ใช้น้ำเยอะๆ เพื่อที่จะอะไรเอ่ย ไม่ให้มันมีความเข้มข้นมากเกินไป คือให้มันเป็น stable อ่ะ เขาถึงเรียกว่าการรักษาดุลภาพ ดังนั้นการกำจัดออกของมันอ่ะ ต้องใช้น้ำภาษาวัยรุ่นคือใช้น้ำในการชะอ่ะ เยอะ คือมันรับไปเยอะเท่าไหร่ มันก็ต้องปล่อยออกเยอะเท่านั้นเพื่อกำจัดนั่นเอง แต่ปัญหาเขาบอกว่ากำจัดเกลือออกทางเหงือกโดยวิธี active transport นี่เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อย ต้องใช้พลังงานค่อนข้างสูง ดังนั้น การที่มันสูญเสียน้ำออกจากร่างกายเยอะๆ มันต้องงกอะไรไว้ งกปัสสาวะ งกอะไรคะ งกของเสียในร่างกายไว้ เช่นอะไร รับน้ำจากอาหารและน้ำทะเลเข้ามา ดังนั้นปัญหาที่เขาเจอคือเกลือมันเยอะเกินไป แต่ขาดอะไร ขาดน้ำ ขาด อ้าวครูขามันอยู่น้ำทะเลน้ำมันเยอะแยะเนี่ย ขาดน้ำที่มันบริสุทธิ์จริงๆอ่ะ ที่มันทำให้เลือดมันคงที่อ่ะ ขาดน้ำที่มันไปทำให้ระบบหมุนเวียนของมันคงที่ เพราะว่าน้ำเกลือที่มันรับเข้ามามีความเข้มข้นสูง ดังนั้นสัตว์บางชนิดเขาก็จะมีอวัยวะพิเศษ เช่นพวกต่อมเกลือ พวกต่อมขับเกลืออะไรพวกนี้เนาะ หรือบางชนิดก็จะเริ่มมีเกล็ดมาช่วยในการขับ ทีนี้ถ้าปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดแน่นอน ปัญหาที่พบ เกลือแร่เยอะไหม น้อย น้อยมากๆเลย ดังนั้นน้ำที่เขารับเข้ามาเขาจะรับมาเยอะๆ เพื่อที่จะเอาอะไร เอาเกลือแร่ แต่เกลือแร่ตัวนั้นมันคือน้อย ซึ่งพอมันสูญเสียไปจากร่างกายเนี่ย แทบจะหาเกลือแร่อื่นมาทดแทนได้เลย ดังนั้นปัสสาวะของเขามันจะมีการขับมาก และเป็นไงพอน้ำเยอะมันก็จะเกิดความเจือจางสูง ดังนั้นการแก้ปัญหาคือต้องรับเกลือจากพวกอาหารนะคะ เช่นวิธี uptake ผ่านเหงือกก็คือหายใจ โดยให้เป็นไงคะ ให้น้ำผ่านเหงือก บริเวณที่อยู่ตรงฝาปิดเหงือกตรงนี้เนาะ ที่เรียกว่า operculum รับเกลือแร่เข้ามา ก็ปัญหาก็จะต่างกัน ปลาทะเลก็จะเกลือแร่เกิน ใช่ไหมคะ ปัสสาวะเข้มข้นสูง ใช่ไหม ถ้าปลาน้ำจืดขาดเกลือแร่ ปัสสาวะเจือจาง อะไรอย่างเงี้ย ลองไปเปรียบเทียบ ปัญหาที่มันพบเนาะ ก็จะมีวิธีรักษาดุลยภาพที่ต่างกัน แต่ปลาบางชนิดก็มีเกล็ดที่แบบเล็กๆ จนเราคิดว่าไม่น่าจะใช่เกล็ดนะ เช่นพวกอะไร จีช่อน <laughs> ปลาช่อนมันมีเกล็ดอยู่แล้วไหม
ปลาดุก
พวกปลาหางนกยูงหรอ มีนะ มี
ปลาซิว
คือถ้าเป็นพวกในกลุ่มปลาทะเล พวกฉลาม ฉลาม ฉลามมีเกล็ดจริงหรอ
ไม่มี
ไปหามา มันจะเป็นเล็กมาก มันจะเป็นเกล็ดแบบเล็กมาก แต่ถ้าเกล็ด ถ้าเป็นปลาที่เราเห็นเกล็ดใหญ่ๆ ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดเราจะเห็นเกล็ดแบบเป็นแผ่นเลยนะคะ อีกอวัยวะหนึ่งที่เจอในกลุ่มสัตว์ปีกหรือกลุ่มนก เขาชื่อว่า nasal gland มาแล้วคำนี้ ดู มันอยู่ตรงไหน nasal gland ดูจากรูปแล้วก็อ่านจากบทความด้านบน In marine bird and reptile that drink อะไร salt water เป็นไงคะ สัตว์ปีกที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลหรือเป็นกลุ่มสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดกับทะเล จะมีการ drink อะไรคะ น้ำเค็ม กินน้ำเกลือคืออะไร อาจจะกินอาหารที่เป็นอาหารทะเล เช่นพวกปลาทะเลพวกนี้ มันก็จะรับอะไรคะ โซเดียมคลอไรด์เข้าไปเป็นไง เกิน มันจะเข้าสู่ระบบเลือดของมันเนี่ย blood มันเป็นยังไง พอมันเกินไปมันทำให้ความเข้มข้นในเลือดสูง ดังนั้นมันก็จะมีต่อมตัวนี้แหละที่เรียกว่า nasal gland nasal แปลว่าทางเดินหายใจมันอยู่ มันมีบอกไหม นี่ locate above the eye อยู่ด้านบนหรือด้านล่าง above ด้านบน อะไรคะ eye ตา เก่งมาก นี่มันจะอยู่บริเวณนี้ด้านบนของตา นะคะทำหน้าที่ remove sodium chloride นะคะ from the blood แล้วก็เป็นไงเอ่ย แล้วก็มีการทำงานร่วมของ kidney และกลุ่มท่อลำเลียงที่จะขนส่งของเสียออกนอกร่างกายต่อไป sometime in mouth อ๋อ บรรทัด ตั้งแต่บรรทัดนี้ไป จนจบ มันคืออะไร คำนี้ เอาคำนี้ head shaking เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่ง
ใส่หัว
มันไม่เชิงว่าส่าย โยกอ่ะเกือบแล้วเกือบแล้วสะบัด <laughs> เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็น กลุ่มของสัตว์ปีกหรือกลุ่มสัตว์ที่อาศัยใกล้ทะเลอ่ะมันจะมีพฤติกรรมที่เป็น head shaking movement characteristic คือกลุ่ม cormorant กลุ่มเพนกวิน กลุ่มเพนกวินเป็นสัตว์ปีกเด้อและกลุ่ม marine species อื่นๆ เพื่ออะไร เป็ด เป็ด เคยเห็นเป็ดไหม แต่ว่ากลุ่มนี้มันพิเศษหน่อย เพราะว่าอะไร เป็นการจริงๆ เป็นการปรับสมดุลในหัวนะ เป็นการปรับสมดุลของต่อมตัวนี้แหละ เพราะว่าถ้ามันรู้สึกว่าเป็นไง มีโซเดียมคลอไรด์ที่เยอะเกินไปแล้วมันจะเริ่ม head shaking เพื่อให้ร่างกายมันปรับสมดุลของหัวให้อยู่ในภาวะที่ปกติ นะคะ เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งน่าสนใจนะ ลองไปหางานวิจัยดู head shaking ในกลุ่ม marine bird อ่ะ เผื่อใครอยากไปเรียนต่อด้านนี้อ่ะ กลุ่มไหนก็จะมีถ้าเป็นในกลุ่ม สัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ใกล้ทะเลก็จะมีต่อมคล้ายๆกันที่อยู่บริเวณตาและกลุ่ม อันนี้เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ nasal gland สรุป nasal gland ส่วนใหญ่จะเจอในสัตว์อะไรนะ ปีกเนาะสัตว์ปีก แต่จะมี reptile ก็คือน้อยมากเลยนะ จริงๆไม่อยากให้เน้นใน reptile แต่ต้องเป็น reptile ที่อยู่ใกล้ทะเลนะ แต่ reptile จิ้งจกอะไรเงี้ยมาใช่เด้อไม่มี nasal gland นะ
ทายที่อยู่
ต้องเป็น reptile ที่มันอยู่ใกล้ทะเลอ่ะเขาใช้คำว่า marine reptile อ่ะเข้าใจไหม marine bird อย่างเงี้ย ก็คือเป็นสัตว์กลุ่มที่มันอยู่ใกล้กับทะเล หรืออาศัยหากินอาหารทะเลแถวๆนั้น เช่นกลุ่ม ตะวันออกใช่ไหมประเทศไทยระยองจันทร์ตราด เออ เข้าแมวใช่ไหม
แมวน้ำอะนะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการทำงานเนาะการทำงานของกระบวนการที่มีการหลั่งของเสียใน nasal gland อ่ะก็คือมีกลุ่มของสารโซเดียมคลอไรด์นี่เราไปดูได้ มันก็จะเกี่ยวข้องกับเส้นเลือดต่างๆ ก็ไม่ออกยากขนาดนี้เนาะเอออันนี้ก็ได้เรียนตอนม.5 อีกทีหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็จะเป็นสรุปเกี่ยวกับของเสีย ไนโตรเจน waste ที่พบในสิ่งมีชีวิต จำพวกสัตว์นะก็จะมีแอมโมเนียยูเรีย แล้วก็กรดยูริกเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสัตว์ นี่ก็เป็นตาราง เออ ตารางจริงๆตารางตัวนี้เราต้องทำเองนะ แต่นี้ครูใจดีครูทำมาให้เนาะ เออ ก็จะเป็นตารางสถานะของของเสียที่เป็นไนโตรเจน waste 3สถานะ เออ แล้วก็ความเป็นพิษรวมถึงพลังงานที่ใช้ในการขับ เออ นะคะ รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่พบ อันนี้เหมือนกัน ปริมาณของน้ำที่ขับออกมา ตอนนี้พูดไปหรือยัง คุ้นๆ ปัสสาวะ เหงื่อหายใจแล้วก็อุจจาระ เออ พูดแล้วเนาะ ทีนี้เรามาขึ้นของคน เรามาขึ้นของคน เรามาขึ้นของคนแป๊บหนึ่งก่อน ถ้าเราได้มีเวลาเราจะได้ทำแลบไต ทีนี้ไตที่เราเอามาส่วนใหญ่ก็คือเป็นไตของหมูเนาะ เพราะมันมี เป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีความใกล้เคียงกับคนมากที่สุด เออ ไตอย่างเช่นไตของคนเราเนี่ย มีอยู่คนละเท่าไหร่ทุกคนหาไต มีคนละหนึ่งคู่คือมีคนละข้าง แต่ไตสองข้างตัวนี้ติดกันไหม
ไม่ติด
ไม่ เป็นไตที่เรียกว่า kidney พบในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง ก็คือมีความยาว 10-13 เซนติเมตร เขาบอกว่าข้างซ้ายจะอยู่สูงกว่าข้างขวานิดหนึ่งฝั่ง ทีนี้ไตตัวนี้ถ้าเกิดมันพังไปข้างหนึ่ง
อีกข้างก็ใช้
เออ อีกข้างยังใช้งานได้อยู่เราจะตายไหม
ไม่ตาย
เราไม่ตาย แต่อีกฝั่งหนึ่งจะทำงานหนักเพิ่ม เราจะเคยได้ยินว่าขายไตใช่ไหม เออ อย่าหาทำนะ ขายไตเปนักร้องเกาหลีอะไรเงี้ย อย่าหาทำเด้อ เออ น่ากลัว เดี๋ยวเพลงมาก็ซีดแบบซีดขอบตาดำเงี้ยไม่เอาเด้อ ปากซีดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้อันนี้เป็นท่อไตของเรา นักเรียนดูภาพนะเดชน์นักเรียนคิดภาพตาม ไตที่เราจะทำแลบอะเราไปตัดมาส่วนใหญ่อะเขาจะเอาไม่เอาท่อไตมาด้วยนะ เขาจะเอามาแค่ตรงนี้ดังนั้น มันจะถูกตัดชึบตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้คือบริเวณอะไร มันคือกรวยไตนะ กรวยไต เออ อ่ะให้เราเขียนลงไปในชีตเรานั่นแหละ กรวยไต มันจะต่อกับท่อไต ท่อไตตัวนี้ชื่อฟังดีๆนะ ชื่อมันจะคล้ายๆกัน ureter ท่อไตนี้ ureter ตึ๊ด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 เดินทางไปที่อะไร
ไรเดอร์
กระเพาะปัสสาวะที่ชื่อว่า
ปัสสาวะ ไร
urinary bladder หุ้ยครูสะกดผิดตัวนี้ต้องเป็นตัว
ไรเดอร์
I นะ urinary ต้องเป็นตัว I ใช่ไหม อ่ะแก้ไป urinary bladder ตัวนี้กระเพาะอะไร กระเพาะปัสสาวะอยู่ตรงไหนนี่ ต่อกับท่อไตของเรา มันจะทันไหม ตัวนี้ urinary bladder แปลว่าท่อปัสสาวะคำนี้ลบตัว e เติมเป็นตัว i ใช่ไหมครูสะกดผิดเนาะ urinary ต้องเป็น urinary ผิดประจำสะกดผิดประจำม.5 ด่าครูประจำ <laughs> ผิดเพราะว่าผิดอะไร ผิดเป็นครู ถ้าถูกเป็นอะไร เป็นหมอพยาบาลเป็นพยาบาล <laughs> แก้ไปหรือยัง แก้ไปแล้วอีกรอบหนึ่งไตของเราเนาะของคนหรือว่ากลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง จะมีหนึ่งคู่ โดยที่แต่ละข้างจะต่อกับท่อไตที่เรียกว่า ureter เป็นท่อที่ลำเลียงสาร สารที่เป็นของเสียเช่นพวกน้ำปัสสาวะ มาจากไหนมาจากหน่วยไต ที่แทรกอยู่ในเนื้อไต มองเห็นด้วยตาเปล่าไหมลองเดา
เห็น
หน่วยไตแทบจะมองไม่เห็นเลยเล็กมาก
หน่วยไตไม่เห็น
มีข้างหนึ่งเป็นล้าน ครูรู้สึกเจอในข้อสอบด้วยที่ครูแจกเราไป
2 ล้านครู ใช่ครู
รู้ดีไอพิมพ์ไปถ่าย
มันตอบ4 ล้าน
ครูไม่แน่ใจว่าไม่ถึง
ไตเลย
ประมาณน่าจะ2 ถึง 3 ล้านลองไปดูว่ามีเท่าไหร่นะครูก็ลืมเหมือนกัน มันก็จะส่งของเสียตัวนี้เข้ามาแล้วก็ลำเลียงมายังกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะของเรา มันจะเชื่อมต่ออันนี้ศัพท์ อันนี้บทนี้ออกคำศัพท์เยอะหน่อย ท่อต่อกับอะไรท่อของเรา ท่อปัสสาวะ ฟังนะ ท่อปัสสาวะชื่อว่า urethra สุภานิสิต urethra ไปแล้วนะ urinary bladder ureter แล้วก็ urethra อะไรอะ <laughs> คืออะไรทันไหม เอาให้ทันนะ เอาให้ทันนะ อีกรอบหนึ่งไต kidney เจอใน vertebrate นะ มีหนึ่งคู่นะ มีสองข้างนะคะ ข้างหนึ่งจะมีหน่วยไตประมาณเป็นล้านเนาะนะคะครูจำหน่วยจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเราเสียไตข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะทำงานเพิ่มเบิ้ลออกไป และมันจะต่อกับท่อไตไปสู่กระเพาะปัสสาวะ ท่อไตชื่อว่า ureter นะคะ ไปสู่กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะชื่อว่า urinary bladder ต่อกับท่อปัสสาวะ ฟังนะ คือภาษาไทยมันจะงงท่อปัสสาวะ ท่อไต คิดภาพออกนะ ท่อปัสสาวะคือท่อที่เราปล่อยออกนั่นแหละ ผ่านของเรานั่นแหละ ชื่อว่า urethra ลองเดาซิผู้ชายกับผู้หญิงอันไหนสั้นยาว อันนี้ไม่ได้อนาจาร ผู้หญิงสั้นกว่านะคะ ดังนั้นใครจะเจอปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบ ผู้หญิงเก่งมาก เพราะว่าของผู้หญิงมันท่อมันสั้นกว่า ดังนั้นอาจจะเกิดการปนเปื้อนได้ง่ายกว่า ซึ่งของผู้ชายเขาก็จะแบบ4 คูณ 100 เมตรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไกลกว่า แต่ก็ปัญหาก็จะต่างกัน ปัญหาก็จะต่างกัน ดังนั้น คนที่ชอบแบบอั้นฉี่บ่อยๆวันนึงนะนับหรือเปล่าเราฉี่ไปกี่รอบ สองรอบครูตั้งแต่เช้านี้ก็จะ3รอบแล้วนะ ก็ไม่ถึงกับปล่อยถี่ทุกชั่วโมงทุกครึ่งชั่วโมงแต่ขอให้แบบ อย่างต่ำมาโรงเรียนนะ2ครั้งอะ
ขี้เกียจขึ้นลง
อย่าอั้นนะลูกเพราะว่ามันคือของเสียนะมันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แบคทีเรียอย่างดีเลยนะ ดังนั้นก็คือพยายามอย่ากั้นถ้าปวดปุ๊บอย่ากั้นเพราะหลายคนบอกว่าอุ๊ยแบบขี้เกียจเดินนะคะครูแต่อย่าลืมว่าถ้ามันอักเสบขึ้นมามันทรมานเนาะนะคะอ่ะทีนี้อันนี้เป็นบริเวณไตด้านในนะคะไตด้านในมาดูคำศัพท์มาไล่ดูคำศัพท์เร็วยากนิดนึงอ่ะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า renal เกี่ยวข้องกับอะไรไตทั้งหมดเลยทีนี้ตัวที่มันหายากนิดนึงก็คือเส้นเลือดอ่ะเพราะว่าตอนที่เราเอาไตมาบางทีเส้นเลือดมันถูกตัดไปแล้วมันจะเห็นเป็นรูเล็กๆอาจจะไม่รู้แล้วอันไหนเป็น artery ไหนเป็น vein นะคะจำไว้ว่าส่วนใหญ่เส้นเลือดที่เป็น renal artery จะเป็นเส้นเลือดดีนะคะที่เรียกว่าเลือดที่มีออกซิเจนสูงหรือเลือดแดง แต่ถ้าเป็นกลุ่ม renal vein จะเป็นเลือดเสียสองเส้นนี้เดินทางไปไหน ถ้าเป็น artery จะเป็นกลุ่มที่ ออกจากหัวใจ เป็นกลุ่มที่ฟอกเสร็จแล้วแหละมาจากปอดมารอหัวใจรอปั๊มมาสูบฉีดในส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมแต่ถ้าเป็น vein คือเป็นกลุ่มที่ใช้แล้วอยู่ม.ปลายแล้วเขาจะไม่เรียกว่าแบบเลือดดำเลือดแดงเลือดเสียเลือดดีอะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าเลือดที่มีออกซิเจนสูงหรือเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูง คือไม่ต้องงงถ้าออกซิเจนสูงอะไรต่ำ คาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ นะคะ ถ้าออกซิเจนสูงคาร์บอนไดออกไซด์จะต่ำ ถ้าอะไร ถ้าออกซิเจนต่ำคาร์บอนไดออกไซด์จะสูงดังนั้น artery คือตัวไหน
ออก
ออกสูงคาร์บอนไดออกไซด์ออกสูงนี้เดี๋ยวนี้มีย่อออกซิเจนสูงคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม artery จะเป็นกลุ่มrenal artery นะคะ ถ้าเป็นออกซิเจนต่ำคาร์บอนไดออกไซด์สูงคืออะไร renal vein หลายคนจะจำว่า artery ดี renal vein เสียเนี่ยอันนี้มันไม่ได้นะในบางเส้นเลือดนะแต่นี้แค่เฉพาะไตแค่เฉพาะไต ถ้าเป็นอันอื่นมันจะมีที่เกี่ยวข้องไปปอดไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอีกแยกยิบย่อยไปเยอะมากเลยอ่ะทีนี้ไปแล้วเอาไล่ทีละศัพท์ renal vein renal artery ไปละ ตัวนี้ ureter ไปละท่อไตนี่คำนี้คุยยังไม่พูดตรงนี้กรวยอะไร กรวยไต renal pelvis คำนี้นะ pelvis pelvis ก็ได้ อ่านได้หมดกรวยไตสำคัญยังไงมันเป็นแหล่งรองรับของเสียที่มาจากหน่วยไตต่างๆดังนั้นถ้าตรงนี้มีการสะสมของสารที่อยู่ในรูปผลึกหรือของแข็งมันจะทำให้เกิดการอุดตัน และเกิดการอักเสบได้ เช่นนิ่วดังนั้นมันจะมีอาหารบางชนิดเช่นพวกผักโขม หรือเป็นผักที่มันมีกลุ่มออกซาเลตหรือแร่ธาตุที่เป็นธาตุหนักเยอะๆมันจะทำให้อุดตันตรงนี้และทำให้เป็นอะไร นิ่วเป็นก้อนแล้วมันอุดตันแล้วมันทำให้เกิดการอักเสบในที่สุดก็คือต้อง แม่ครัวเป็นแรกๆก็คือกินยาสลายถ้ามันไม่หมดก็ต้องผ่าตัดนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีท่อต่างๆท่อตัวนี้มันจะไปเชื่อมของส่วนของเนื้อไต เนื้อไตสำคัญยังไงเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ ดูรูปนี้เนื้อไตนี้เป็นภาพวาดมันจะมองเห็นง่ายขึ้นเนาะนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีกลุ่มของเนื้อชมพูขาวๆไม่ใช่เนื้อชมพูขาวเนื้อชมพูอ่อนตรงนี้เป็นเนื้อไตส่วน นอก แล้วเนื้อไตส่วนในอยู่ตรงไหนคะครูนี่ถัดจาก สามเหลี่ยมเข้ามา บอกเลยข้อสอบออกรูปภาพนะ เดี๋ยวครูขอเช็คเพื่อนในออนไลน์ก่อนยังอยู่ <laughs> ไม่ใช่แบบพูดไปตั้งนานลืมกดอะไรอย่างเงี้ยเคยเป็นนะพูดไปตั้งนานแล้วลืมกด มันมีชื่อว่าอะไรกลับมาดูตรงนี้นี่เห็นไหมมันเป็นเส้นแบ่งเขตอันนี้เนื้ออ่อนกับเนื้อเข้ม กลับมาดูตรงนี้เนื้อไตส่วนนอกฟังนะ ส่วนของไตทั้งหมดมันจะมีลักษณะเหมือนแคปซูลเขาก็เลยเรียกว่า renal capsule คือเป็นไตทั้งหมดเลยแต่พอ search พอ ดูเข้ามาข้างในมันจะเป็นเนื้อไตส่วนนอกตัวนี้ชื่อว่า renal cortex ทันไหมอันนี้คือเนื้อไตส่วนนอกนะ ส่วนเนื้อไตส่วนในจะนับจาก ส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้เข้ามาชื่อว่า renal medulla ไปแล้วนะสองหลายคำแล้วนะ ความพิเศษใจเย็นทันไหมเมื่อกี้กลวยไตนะ renal pelvis ดูก่อนก็ได้เนาะจดทันไหมลูกนะคะ renal cortex คือเนื้อไตส่วนนอกถัดเข้ามาคือ renal medulla renal medulla สำคัญยังไงเป็นที่อยู่ของ เนื้อไตรูปร่างหนึ่งลักษณะเป็นสามเหลี่ยม เขาก็เลยตั้งชื่อไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้ว่า renal pyramid ดังนั้นสมมุติว่าไตนี้เป็นไตของกลุ่มสุทธิพัฒน์เอามาผ่า แล้วครูถามครูสอบใช่ไหมสอบเหมือนกล้องเลยสุทธิพัฒน์ตอบซิกลุ่มของหนูมี renal pyramid กี่อัน มีกี่อัน6ถูกต้องนับยังไง1 2 3 4 5 6บางกลุ่มผ่ามาแล้วเป็นตลับ2อันใช่ไหมเป็นไตเนื้อไตสองข้างมันไปนับสองข้างแล้วก็เบิ้ลมันถูกไหม
ไม่
ไม่วิธีนับคือนับยังไงนับข้างเดียวถูกไหมคะเพราะว่าเราผ่าอะไร เราผ่าครึ่งเหมือนเราผ่าแตงโม นะคะ ดังนั้น renal pyramid ก็คือส่วนของสามเหลี่ยมที่แทรกอยู่ในเนื้อไตส่วนใน ไอ renal ไอกลุ่มของ renal pyramid และ medulla และ cortex ตัวนี้สำคัญยังไงนักเรียนดูภาพนี้ มันเป็นที่อยู่ของนี่ที่เราต้องการ หน่วยไต หน่วยไตคำนี้ครูไม่รู้ว่ามีคำศัพท์ให้เราหรือเปล่า เรียกว่า nephron nephron สะกดยังไง
N E
มาแล้วคำนี้มาแล้ว
R O N
N E P H
R
P O หรือเปล่า N
R เนฟรอน บอกว่า
P N E F H
พูดแต่ในคลิปครูเขาบอก
ไหนอะอยู่หน้าไหน
หน้าถัดไป
จริงเหรอ อ๋อ Nephron nephron
เนฟรอน
ก็คือหน่วยอะไร หน่วยไต คุ้นๆไหมเหมือนอะไรในชื่อคล้ายๆอะไรในไส้เดือน Nephridia ก็คือกลุ่มของไส้เดือนอ่ะมันเป็นไฟลัมที่เริ่มมีอวัยวะ ระบบต่างๆพัฒนาดีและจริงๆใน Annelida มันจะมีระบบหนึ่งที่พัฒนาดีมากเลยคือหมุนเวียนเลือด มันจะเป็นสัตว์ไส้เดือนดินอ่ะมันจะเป็นสัตว์กลุ่มแรกเลยที่มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด แบบปิดนี่ดียังไง เลือดมันไม่ออกแค่นั้นแหละคิดง่ายๆใช่ไหมถ้าเป็นแบบเปิดเลือดหรือสารมันจะไหลออกไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายหรือไปสัมผัสกับเนื้อเยื่อได้ แต่ของเรามันเริ่มมีอะไรคะ มีหลอดเลือดเข้ามานะคะ ทีนี้ กลับไปที่ณเดชน์เมื่อกี้ครูบอกว่าในส่วนของเนื้อไตส่วนนอกและเนื้อไตส่วนใน มันจะเป็นที่อยู่ของเนฟรอนนะคะ ดังนั้นหน่วยไตของเราคำถามคือแทรกอยู่ในเนื้อไตส่วนใด ทั้งสองส่วนแต่จะค่อนไปทางอะไร ส่วนในซะส่วนใหญ่ ซึ่งบางเล่มอ่ะครูก็เห็นนะว่าเขาเขียนว่าแทรกอยู่ในเนื้อไตส่วนใน ซึ่งมันก็ไม่ถูก 100% อ่ะ มันจะค่อนๆไปอยู่เนื้อไตส่วนในซะส่วนใหญ่ แต่มันก็มีปริมๆบางอวัยวะ เช่นพวกโกโมรูลัส พวก Bowman capsule พวกเนี้ย ที่มันหลุดขึ้นมาเนื้อไตส่วนนอก ก็คืออยู่บริเวณเนี้ยนอกๆเนี้ยนิดนึงนะคะ เหลืออีกคำศัพท์ตัวไหนคำศัพท์อีกตัวหนึ่งกลุ่มของท่อ กลุ่มของท่อที่เชื่อมของเสียที่รับจากหน่วยไต ท่อก้านเล็กแล้วกันเนาะภาษาวัยรุ่น ท่อก้านเล็กเรียกว่า minor calyx ท่อย่อย ท่อย่อย ไปสู่รวมกับท่อใหญ่ ชื่อว่า major calyx มีคำไหนอีก นี่คำนี้ ส่วนที่มันอยู่ระหว่าง renal pyramid ถ้าใครผ่าไตสวยๆอ่ะจะเห็นส่วนนี้ ถ้าใครผ่าไตไม่สวยอ่ะพีระมิดมันจะติดกันปื้น <laughs> คือผ่าออกมามันจะไม่เห็นสามเหลี่ยมสวยอ่ะ ถ้าคนผ่าสวนจะเห็นสามเหลี่ยม สวยงามเรียงกันแบบนี้เลย มันจะเห็นเนื้อไตส่วนนี้ที่อยู่ข้างๆ renal pyramid ชื่อว่า renal column renal column หมดแล้วเนาะมี renal papillae renal papilla หรือ renal capillary ก็ได้ ตัวนี้เป็นกลุ่มเส้นเลือดฝอย อันนี้ก็คือจะแทรกอยู่ ในเนื้อไตซะส่วนใหญ่แทบจะมองไม่เห็นเลยมันจะเล็กมาก เนาะนะคะ อ่ะ
ไมเนอร์อะไรนะ
อ๋อ minor calyx minor calyx
คืออะไรนะ
minor เป็นกลุ่มของท่อ ย่อย ที่รับอะไรของเสียจาก
ไม่พ่อย่อยที่รับของเสีย
รับอะไรนี่รับอะไรนักเรียนดู มันรับอะไร
ของเสีย
จากหน่วยไตไง จากตัวนี้ไง นี่ นี่จากตัวนี้ไง ซึ่งตัวนี้มันก็ถ้าซูมเข้าไปอีกมันจะยากนิดนึง เดี๋ยวเราจะได้เรียนละเอียดตอนม.5 ซูมเข้าไปอีกนักเรียนมันจะแบ่งแบบ เป็นส่วนยิบยิบเยอะไปหมดเลยนะคะ ส่วนแรกเขาเรียกว่าอะไรคะ โกเมอรูลัส กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มของเส้นเลือดนะ มันเป็นกลุ่มของเส้นเลือดนี่มันคือตรงนี้ ถ้าเราย้อนกลับไปในรูปณเดชน์อ่ะไปดูณเดชน์นี่มันคือตรงไหน นี่มันคือตรงนี้ มันคือตรงนี้ นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับระบบเลือดด้วย ดังนั้นเราจะเคยเห็นได้ยินว่าฟอกไตฟอกไตเนี่ย จริงๆคือการฟอกเลือดนะ โอ้โหวันนี้ เต็มแม็กเลยวันนี้ไม่เป็นไรให้เราไปอ่านทบทวนก่อน นะไปอ่านทบทวนล่วงหน้าเนาะก่อนที่เราจะมาเรียนครั้งหน้า จ๋า เดี๋ยวขอปิดคลิปในออนไลน์ก่อน